เหมือนที่สงขลาก็เหมือนกันค่ะชาวบ้านเขาเห็นว่าเอ๊ะมันปรือโชปรือโชไหม
พันปรือ
โดยเฉพาะชาวบ้านที่บริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
อ่า
ที่นี่เขาก็เลยมีการร่วมตัวกันค่ะเป็นชาวบ้านที่อยู่บริเวณนางงามย่านเมืองเก่าสงขลาเขาร่วมตัวไปกดดันคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาว่าให้ลาออกยกชุดไปเลยเพราะว่าไปพบการบริหารที่ไม่โปร่งใสแล้วก็ล่าสุดมีการปิดศาลเจ้าชั่วคราวจนกว่าจะหาทางออกได้ค่ะ จากกรณีความขัดแย้งระหว่างคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาแล้วก็สมาคมฮกเกี้ยนที่พบกรรมการบางคนไม่โปร่งใสในการบริหารจัดการทั้งเรื่องของการเปิดรับบริจาคเข้าบัญชีส่วนตัวเห็นว่าใช้เวลาว่า2 ปีที่เข้ามาบริหารศาลเจ้า
อืม
โดยประเมินมูลค่าเงินหมุนเวียนที่ได้รับบริจาคเนี่ยเกือบ50 ล้านบาทเลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการลาออกของคณะกรรมการที่แต่งตั้งไม่แล้วใน2 ครั้งเนื่องจากถูกคัดค้านจากกรรมการชุดล่าสุดโดยอ้างว่าการสรรหาไม่ถูกต้องตามระเบียบของกฎเสนาบดีปี2463ที่เขายึดถือกันมานานแล้ว
อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้ปัญหาเนี่ยยืดเยื้อแล้วก็ไม่ได้ข้อยุติสักทีหนึ่งล่าสุดช่วงเย็นแหละว่านั้นน้องซาหน่วยชาวบ้านก็เลยไปถือป้ายกันเลยนะคะบริเวณนาศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็เป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นและรวมๆแล้วนะ50
อืม
กว่าคน
ค่ะ
ไปร่วมตัวกันแสดงพลังกดดันคณะกรรมการศาลเจ้าชุดปัจจุบันเนี่ยว่าเติ้นลาออกไปตา
อืม
แล้วก็จะได้สรรหาคณะกรรมการชุดใหม่มาบริหารงานต่อหลังจากเกิดความขัดแย้งโดยมีนายจิรพจน์ราชศรีปลัดอำเภอเมืองสงขลาแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปสังเกตการณ์สุดท้ายชาวบ้านลงมติให้ปิดศาลเจ้าชั่วคราวจนกว่าจะได้ข้อยุติค่ะ
โอ้โหก็มีการขึ้นป้ายว่าเราไม่เอาเราไม่เอาใช่ไหม
ออกไปออกไป
ด้านนางอารณีสุภการค่ะประธานชุมชนยันเมืองเก่าสงขลาก็ได้เปิดเผยว่าการเล้งทางซ่องฟ้าเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จประธานสั้นเจ้าก็เลยสั่งปิดสั้นเจ้าไว้ก่อนชั่วคราวค่ะเนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ยไม่ไว้วางใจคณะบริหารสั้นเจ้าชุดปัจจุบันแล้วก็มีหลักฐานบางอย่างที่เชื่อได้ว่ามีความไม่ชอบมาพากลก่อนหน้านี้ค่ะชาวบ้านก็ได้ร่วมกลุ่มไปร้องทุกข์ยังหน่วยงานต่างๆนะแต่ก็ว่าไม่มีผลไม่มีความคืบหน้าก็เลยอยากให้คณะกรรมการนั้นลาออกแล้วก็จัดการเลือกตั้งไหมพร้อมทั้งขออภัยนักท่องเที่ยวที่จะมาสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาค่ะเผื่อว่าความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นนะแต่ว่าพันธุ์มารื้อค่ะชาวบ้านในย่านเมืองเก่าเนี่ยก็จะร่วมตัวแล้วก็ทวงถามในอำเภอเมืองสงขลานายกเทศมนตรีเมืองสงขลาแล้วก็จะนัดหารือทางซ่องฟ้าอีกคนเพื่อหาข้อยุติรวมกันค่ะ
ค่ะ นั่นแหละทีนี้ต้องยอมรับว่าตรงย่านเมืองเก่าสงขลาตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสงขลาแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวจากต่างพื้นที่มาแล้วต้องไปเพราะมันมีของกินสถานที่เที่ยวมี
ค่ะ ต้องไป
street art แล้วก็ศาล่เจ้าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เขาจะไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ใช ไหว้พระ ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นค่ะทั้งสองฝ่ายก็เนี่ยต้องแคบๆนะเพื่อจะได้มาแลกพูดคุยกันหาข้อตกลงรวมกันเพราะว่านักท่องเที่ยวที่เขามาต่างพื้นที่เขาตั้งใจจะมาอยู่แล้วนะ
อืม ค่ะ ใช
แต่กลั่บเข้าไปสักการะไม่ได้เพราะว่ามีการปิดไปก่อนในช่วงนี้ก็ถือจะเป็นภาพจำไม่ดีเหมือนกัน
คือเอาตรงๆพอเหมือนกับเราเป็นนักท่องเที่ยวเข้าไปเห็นปรากฏว่าเห็นมีชาวบ้าน
อืม อ่า
ยืนถือป้ายรวมตัวคัดค้านบางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสามารถยุติได้ก็ให้มันมีข้อยุติโดยเร็วแล้วก็เรื่องของการบริหารศาลเจ้าก็ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีข้อยุติจริงๆก็จะได้มีการบริหารที่เป็นธรรมมากยิ่งขึ้นไม่มีการคดโกงเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
รวมประท้วงใช่ไหม ใช่ค่ะ อืม ถูกต้องทีนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเขาก็จะได้เข้ามาท่องเที่ยว